สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวมาอัปเดตเกี่ยวกับเนื้อหาของ เอส บี เอส เล่มที่หนึ่งร้อยสี่นะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวน่าสนใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอดีตกลุ่มคิดกองทัพกลุ่มผมแดงและแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับเลสูตรที่ในเนื้อหา เอส บี เอส เล่มนี้ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าเนื้อหาใน เอส บี เอส เล่มนี้เนี่ยมันจะมีเนื้อหาอะไรสำคัญและก็เนื้อหาอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยที่เริ่มต้นมาที่เรื่องแรกนั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับ ซี พี ซีโร่ ที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสงสัยกันนะว่า ซี พี ซีโร่ แต่ละคนเนี่ยพวกเขานั้นมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง โดยที่ตามรูปที่ได้มีการเปิดเผยออกมานั่นคือ ซี พี ซีโร่ ที่ใส่หน้ากากทั้งสี่คนเนี่ยถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาออกมาก็ตามนะฮะแต่ว่าในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วนะว่าตั้งแต่คนซ้ายไปยังคนขวาเนี่ยมีชื่อว่าเกนิก้า คิดมอนด้า มาฮา และก็โจเซฟ ซึ่งการที่ในตอนนี้เริ่มมีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับ ซี พี ซีโร่ ออกมาเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการที่ ซี พี ซีโร่ ได้บุกมาที่เกาะเอเคหรือไม่ แล้วก็เรื่องราวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวงานอดิเรกที่เหล่าหกล่องนภานั้นชอบทำการที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะโดยที่ฮูฮูนั้นชอบเล่นไพ่แบ็กมาเรียนนั้นชอบเรื่องมวยและก็โรแมนติกส่วนเด็กๆนั้นชอบสัตว์เลื้อยคลานและก็ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ซาสกิชอบเหล้าสาเก อุนติชอบงานประดิษฐ์เครื่องประดับและก็ชอบแกล้งน้องชายของเธอส่วนเพจวันเนี่ยเขานั้นชอบตกปลาแต่ว่าแท้จริงแล้วนะฮะเขานั้นแค่อยากอยู่คนเดียวในที่ที่ไม่มีพี่สาวเขาเท่านั้น และเรื่องราวต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคิดที่ในตอนนี้นั้นได้มีการเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังมานะว่าคิดคิลเลอร์ฮีและก็วายเนี่ยพวกเขาทั้งสี่คนนั้นเกิดที่เกาะแห่งหนึ่งนานอนบูที่เป็นเกาะที่ไม่เกี่ยวข้องรัฐบาลโลก และที่เกาะแห่งนั้นก็จะมีเหล่าอาชญากรที่ตั้งตนเองเป็นราชวงศ์และก็ปกครองเกาะแห่งนั้นโดยที่เกาะแห่งนั้นถูกแบ่งเป็นสี่เขตซึ่งแต่ละเขตนั้นก็จะมีอาชญากรนั้นคอยปกครองพื้นที่เหล่านั้นซึ่งเกาะที่กัปตันคิดอยู่แต่ละเขตเนี่ยก็มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด ส่วนทางด้านคิดแล้วก็คิลเลอร์พวกเขานั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจนมาวันหนึ่งพวกเขาทั้งคู่นั้นได้หลงรักผู้หญิงคนเดียวกันโดยที่เธอนั้นมีชื่อว่าวิกตอเรียเป็นเด็กสาวที่อยู่ที่นั่นซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการเปิดเผยมาแล้วว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นเคยชอบผู้หญิงคนเดียวกันมาก่อน แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยวิกตอเรียนั้นถูกฆ่าด้วยผู้นำของเกาะแห่งนั้นซึ่งเรื่องนั้นทำให้กัปตันคิดโกรธมากก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยกัปตันคิดเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกลุ่มหนึ่งในสี่และทำการรัฐประหารร่วมกับคิลเลอร์ฮีและก็วายเพื่อทำการกำจัดอาชญากรเหล่านั้น จนในที่สุดกัปตันคิดเนี่ยก็ได้แก้แค้นได้สำเร็จซึ่งสุดท้ายแล้วกัปตันคิดเนี่ยก็ได้บอกกับพวกพ้องนะว่าเขาไม่อยากอยู่ในสถานที่คับแคบแบบนี้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาเลยจะตั้งกลุ่มโจรสลัดขึ้นมาโดยที่ตั้งชื่อเรื่องของพวกเขาว่าวิกตอเรียพังซึ่งมันเป็นชื่อเดียวของหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายในเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็คือที่มาของชื่อเรื่องของกัปตันคิดแล้วก็เรื่องราวการก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดกัปตันคิดนั่นเองนะฮะ และต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวของกลุ่มเจ้าศาสตร์ผมแดงที่ตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็จะได้เห็นนะว่ากลุ่มผมแดงเนี่ยพวกเขานั้นมีความสามารถแต่ว่ามีจำนวนที่น้อยแต่ว่าใน เอส บี เอส เล่มนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่ากลุ่มผมแดงเนี่ยความจริงแล้วพวกเขานั้นมีสมาชิกอยู่จำนวนมากนะฮะเพียงแต่ว่าสมาชิกกลุ่มผมแดงเนี่ยไม่ได้เดินทางไปไหนมาไหนเพราะแชงตลอดเวลาและนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมแชงเนี่ยถึงถูกเรียกว่าบิ๊กบอสเพราะว่าสมาชิกกลุ่มผมแดงที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมีชื่อเป็นผู้บัญชาการอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะกลุ่มผมแดงกลุ่มหลักเนี่ยพวกเขาคือผู้บัญชาการที่มีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาแต่เพียงแค่ว่าลูกน้องเหล่านั้นยังไม่ได้มีการเปิดตัวก็เท่านั้นและแถมกลุ่มผมแดงเนี่ยยังมีกองเรือที่เหมือนกลุ่มหมวกฟางอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมามันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นกองทัพใหญ่กลุ่มผมแดงหรือไม่และพวกเขาแต่ละคนนั้นจะมีความสามารถและความเก่งกาจขนาดไหนเนี่ยยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอติดตามรับชมกันนะฮะ และเรื่องราวต่อมานั้นก็จะเป็นการคลายข้อสงสัยนะว่าฮิโยรินั้นมาที่เกาะโอนิคชิมะยังไง โดยที่อาจารย์โอดะนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าฮิโยริเธอนั้นซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางสมบัติที่โอโรจินั้นได้ส่งมาให้พวกไคโดนั่นเอง และนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยเรื่องราวเลสูตรที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีฉากที่เลจูเนี่ยดูดพิษกับลูฟี่ใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้อาจารย์โอดะก็ได้มีการอธิบายนะว่าชุดเลสูตรเนี่ยมันคือชุดที่สร้างขึ้นมาให้แต่ละคนจนมันทำให้เลจูนั้นสามารถใช้พิษได้อย่างอิสระแต่ว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าเลจูนั้นจะไม่ได้ใส่ชุดเลสูตรเนี่ยเธอนั้นก็จะมีความสามารถในการดูดพิษได้อยู่ดีแล้วก็เรื่องราวเล็กน้อยในมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งจุดห้าสาม เนี่ยมันจะมีตัวละครหนึ่งที่ปรากฏตัวมาที่มีชื่อว่าเซโนริคิวซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีชงชาแล้วก็ยังเป็นพ่อครัวที่เก่งที่สุดของประเทศวาโนะ ซึ่งดูเหมือนชายคนนี้เนี่ยจะมีต้นแบบนั่นคือเซโนริคิวบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เรื่องราวต่อมาที่ได้มีคนถามว่านามิเธอนั้นมีเคล็ดลับทางด้านความงามอะไรบ้าง อาจารย์โอดาก็เลยบอกนะว่านามิเนี่ยมีซาวน่าที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสูตรได้รับการนวดจากโรบินอาหารที่มีโภชนาการที่ดีจากซันจิโลชั่นครีมและก็อีกมากมายที่มันถูกสร้างโดยชอปเปอร์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากบุ๊กและก็สุดท้ายนี่คือการออกกำลังกาย แล้วก็คำถามต่อมานั่นคือยามาโตะเนี่ยเธอนั้นใส่ชั้นในหรือว่ามีผ้าคาดไว้หรือไม่ อาจารย์โอดาก็เลยตอบกลับมานะว่ายามาโตะเนี่ยมีผ้าคาดไว้เพราะเธอนั้นเป็นซามูไรยังไงล่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนั่นคือโซโลเนี่ยถ้าเกิดต้มหูและผ้าคาดเอวของเขากลายเป็นคนขึ้นมานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งภาพด้านบนนั่นคือผ้าคาดเอวของโซโลส่วนภาพด้านล่างเนี่ยนั่นคือถ้าเกิดว่าต้มหูโซโลเนี่ยมีชีวิตขึ้นมานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเนื้อหาที่ได้มีการอัปเดตใน เอ บี เอส ล่าสุดที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวมากมายที่ได้มีการเปิดเผยมาใน เอ บี เอส เล่มนี้ โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ